สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ ดิฉันว่าคลิปนี้สำหรับคนที่ชื่นชอบกาแฟลาเต้กาแฟใส่นมเยอะๆเนี่ยคงจะต้องชอบคลิปนี้ของดิฉันแน่นอนเลยค่ะรับรองว่ายอดปังปังปังไปดูกันค่ะ แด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  แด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  แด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  แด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  ไอ้ป่วยอย่าหาว่ากูงั้นงี้เลยนะอย่าหาว่ากูงั้นงี้แต่กูว่ามึงต้องรับผิดชอบอาการนมหกครั้งนี้ของอีเห็ดสดนะ กูว่ามึงต้องรับผิดชอบอาการนมหกครั้งนี้ของอีเห็ดสด ทำอะไรหลายหลายอย่างก็ไม่มีใครสนใจสู้เล็กจิตดาวก็ไม่ได้ไม่มีใครเข้ามองตอนนี้คือโหนใครก็ไม่รอด ต้องเปิดนมหกและแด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  แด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  แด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  โอ้อินดาว โอ้วายิดวะซุม ซุมบาซุมบาซุมบา ซุมบาซุมบาซุมบา ไอ้พวย มึงต้องชมมีเห็ดสดหน่อยนะว่านมมันตึงมันเต็มมันโอ้โห เนี่ยถ้ามึงชอบลาเต้นะ ชอบกาแฟลาเต้ว่าใส่นมเยอะๆเนี่ยต้องมาดูคลิปนี้ของกูนะเว้ยกูจัดมาโดยเฉพาะ กูจัดให้คนชื่นชอบกาแฟลาเต้โดยเฉพาะ แหมกูก็อยากจะอวด แต่นมกูยานโกยมาไม่ไหวจะโกยนมกูมาตึงอย่างนมอีเห็ดสดเนี่ยกูต้องโกยมาตั้งแต่ตะตุ่ม นี่เขาต้องเรียกร้องความสนใจขนาดนั้นเลยเหรอคะ ต้องเรียกร้องความสนใจขนาดเปิดให้เห็นนมไม่เห็นร่องอกขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้พวยนี่ความผิดของมึงล้วนๆนะ มึงไม่ชมเขาเลยมึงไปชมแต่เล็กจิตดีเล็กลูกเกดว่าหุ่นดีมากอู้สเปคนี่อย่างนี้ถ้าเจอก่อนอีเถิกนะจะขอแต่งงานต้องจีบต้องจีบจีบติดจีบไม่ติด มึงเห็นไหมว่ามึงทำอะไรลงไปกับอีเห็ดสด มึงเห็นไหมว่ามันเรียกร้องความสนใจขนาดนั้นมันต้องดันนมออกมาเดี๋ยวกูกูโชว์นมบ้างดีกว่าตึ้งตึ้ง กูก็พลอยบ้า พลอยบ้าไปกับเยสนด้วย แต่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  แต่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  ไอ้พวยมึงต้องรับผิดชอบไอ้เห็ดสนนะ มันโชว์นมขนาดนี้มึงต้องชมมันบ้างมึงต้องไปดูแล้วมึงต้องไปชมมันบ้างนะเว้ยเฮ้ย ไม่งั้นนะงวดนี้มันโชว์นมงวดหน้าแม่งจะโชว์หอยชิบหาย ชิบหายกันทั่วประเทศ YouTube ถ้ามันโชว์หอยกูว่ามันติดแดงกันหมด เป็นความผิดของมึงคนเดียวไอ้ป่วยเป็นความผิดของมึงคนเดียวไอ้ป่วย